หน้าหนาวแบบนี้เพื่อนๆ คนใดบ่ฮู้จะไปแอ่วหรือว่าไปทำกิจกรรมอะหยัง เฮาชวนมาหื้ออาหารป๋า ทำบุญให้ทานเจ้า เป๋นกิจกรรมง่ายๆ พักผ่อนแบบสบายๆ แล้วก็ได้บุญตวยเจ้า